คำเตือนพระปิดตาผงกระดูกผี มีอิทธิฤทธิ์ต่อผู้ใช้อย่างมาก ควรใช้ความระมัดระวังและห้ามใช้เสี่ยงโชคมากจนเกินไป เพราะอาจทำให้เจ้ามือมากระทืบคุณได้ฮ่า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  หากพูดถึงพระปิดตา คงเชื่อว่าไม่มีใครไม่รู้จัก พระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมวัดหนัง แต่หากพูดถึงพระปิดตาที่มากด้วยประสบการณ์คงหนีไม่พ้นพระปิดตาผงกระดูกผี ของพระอาจารย์หนูวัดโพพระนคร โดยพระปิดตารุ่นนี้มีเนื้อองค์พระสีดำผสมพุทธคุณมากมาย เราจะมาเล่าประวัติความเป็นมาของพระเครื่องรุ่นนี้กันครับ บอกคำเดียวเลยว่าไม่ธรรมดาแน่นอน พระปิดตาเนื้อผงอัดแห่งวัดโพท่าเตียนโดยพระเครื่องรุ่นนี้ ต้องย้อนไปในสมัยสงครามอินโดจีน ซึ่งเป็นที่นิยมอย่างมาก ในสมัยนั้น ประชาชนต่างพากันรู้จักพระเกจิมากมาย รวมทั้ง วัตถุมงคลที่ท่านนั้นสร้างมาเพื่อแจกจ่ายให้กับทหารที่ออกรบ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจ ซึ่งในสมัยสงครามโลกครั้งที่สอง มีพระเกจิท่านหนึ่งนามว่าพระอาจารย์หนูได้สร้างพระเครื่องที่ผิดแปลกพิสดารซึ่งต่างจากการจัดสร้างพระเครื่องทั่วไป ซึ่งท่านนั้นมีวิชาอาคมทางด้านไสยศาสตร์ที่แกร่งกล้าเป็นอย่างมาก โดยใช้ขี้เถ้าของคนตายนำมาเป็นองค์พระปิดตาผสมผงพุทธคุณผงอิทธิเจและว่านต่างๆด้วยท่านนั้นเห็นได้ว่าสมัยนั้นมีผู้คนล้มตายเป็นจำนวนมาก วิญญาณบางดวงก็ยังไม่ถึงฆาตก็ตายเสียแล้ว เมื่อเกิดเหตุรบราฆ่าฟันแล้วเสียชีวิต วิญญาณพวกนั้นแรงพอสมควรและยังไม่มีที่ไป ท่านจึงได้นำผงกระดูกมาจัดสร้างเป็นองค์พระปิดตาและทำพิธีบริกรรมคาถาให้ดวงวิญญาณเหล่านั้นปกปักรักษาผู้ที่ครอบครองพระปิดตา โดยพุทธคุณนั้นสามารถทำได้หลากหลายเช่น สามารถสร้างภาพลวงตา หากท่านไปคนเดียวและมีผู้คิดร้าย เขาผู้นั้น ก็จะเห็นคนตามมามากมาย จนหวาดกลัว บางท่านคิดไม่ดีก็จะเห็นผู้อื่นเป็นตัวแทนท่านเอง ทำให้ท่านสามารถเดินไปได้อย่างน่าอัศจรรย์ จึงเหมาะแก่การบูชาเป็นอย่างมากสำหรับผู้ที่ต้องการความปลอดภัยแต่ไม่ต้องกลัวกันไปนะครับ ดวงวิญญาณจะไม่ทำร้ายเจ้าของเป็นอย่างแน่นอน หากพูดถึงประสบการณ์ที่ได้พบเจอจากคำบอกเล่า รวมถึงจากที่เคยได้ลองใช้ ต้องขอบอกเลยว่า สุดยอดอย่างน่าเหลือเชื่อ บอกคำเดียวเลยว่า พกไว้ไม่มีตายโหง พกไว้ไม่มีโดนโกงหรือหมดตัว สำหรับนักเสี่ยงโชคต่างๆขอบอกเลยว่าห้ามพลาดแค่นี้พอนะครับ ถ้าใครอยากรู้จัดไปเลยสักองค์แล้วจะต้องกลับมาบอกว่ามันน่าเหลือเชื่อจริงๆฮ่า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  สำหรับเรื่องราคาบูชาต่อองค์ปล่อยองค์ละ799 บาทหากใครสนใจรีบแจ้งชื่อที่อยู่เบอร์ติดต่อมาทาง inbox ได้เลยนะครับ พระของเรามีจำนวนน้อยหมดแล้วหมดเลยไม่มีเพิ่ม
เพจของพี่บอยเมืองนนท์มี2เพจนั่นคืออยากเรียกสาวต้องมีของดีกับศาสตร์มงคลเท่านั้นหากลูกเพจหรือลูกค้าเช่าที่อื่นมาพี่บอยไม่ขอรับรองผลลัพธ์ทุกกรณีเพราะตอนนี้เกิดปัญหากับลูกค้าบางท่านเช่าวัตถุมงคลไปแล้วไม่ได้ผลสรุปว่าเช่าจากที่อื่นมาเพราะเกิดความสับสนแบบนี้แหละครับสุภาษิตที่ว่าเณรส่องบาทคนที่ทำตามชาวบ้านแต่ไม่มีความรู้ในการส่องแม่ เห็นของดีกำลังเป็นกระแสเอาเลยนะ <laughs> อยากมั่นใจต้องของพี่บอยเท่านั้น